วันนี้เราก็จะตามล่าวัยรุ่นไฟน้ำนม ก็วัยรุ่นเสาร์อาทิตย์ทุกคน แล้วก็บังเอิญเจอวัยรุ่นต่างชาติอีกโอ้โห คลิปนี้ปั่นป่วนกันเหลือเกิน คลิปวิดีโอนี้จะเป็นยังไง กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไปดูกัน ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆนี่เลยครับร้าน Elasticshop มีทั้งบริการเติมเกมมากมาย เกม Vice Online อาร์ โอ วี และเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ต้องห่วงความปลอดภัย เพจจริงต้องผู้ติดตาม เจ็ดหมื่น เท่านั้น ปลอดภัยหายห่วง รวดเร็วทันใจ อย่าลืมมาใช้บริการ Elasticshop ด้วยนะครับ เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะทุกคน วันนี้ NamDaeng ก็จะมาเล่นเกม Vice Online นะครับ ก็วันนี้ NamDaeng ก็จะมาตามล่าแก๊งฟันน้ำนม หรือว่าแก๊งเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะครับวัยรุ่นเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะทุกคน ตอนนี้เวลาประมาณ ตอนนี้นะครับเวลาอยู่ที่อ่าเกือบเกือบเจ็ดโมงนะ ผมว่านะแก๊งวัยรุ่นฟันน้ำนม หรือว่าแก๊งวัยรุ่นเสาร์อาทิตย์น่าจะเริ่มเล่นกันแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะตามล่ากันนะ ตอนนี้ผมเห็นคนเขายิงกันแล้วข้างหน้านะทุกคน แป๊บนึง อ๋อที่แท็กซี่นี่หว่า <laughs> เกือบแล้วคนขับแท็กซี่เกือบตายแล้ว แป๊บนึง ตัวมันเป็นอะไรวะเนี่ย นี่ไงโดนต่อยไปซะนี่ไง ไม่รู้มันเป็นอะไรนะทุกคนเหมือนวิ่งติดกลวยเหรอ เหมือนเขาวิ่งติดกลวยอะ <laughs> ติดได้ไงวะ ติดกลวย เหมือนเขายิงกันวะคนดู เฮ้ยผมผมเจอวัยรุ่นฟันน้ำนมแล้ว ผมเจอวัยรุ่นฟันน้ำนมแล้วคนดู โง่นะโง่นะ
โลครับยิงทำไมครับยิงทำไมครับ
ก็กูจะยิงมึงอ่ะก็กูจะยิงมึงอ่ะเป็นไรหรือเปล่าอ่ะ เย้มันมันมาแล้วทุกคนผมบอกว่าเป็นกลัวเหรอเฮ้ย ตายซะมึงตายซะมึงหาตายเหรอ ตายเหรอ
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
กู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 
โง่ไอ้สัส
ไอ้ยี่มันด่าผมว่าโง่ มันดูมันด่าผมว่าโง่เว้ย อุ้ยอันนี้ก็คมเหมือนกันนะเฮ้ยไอ้ไอ้เสื้อแดงไปไหนวะเนี่ย กูกูกูไก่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 กูกู กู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 
หาเรื่องเหรอไอ้เหี้ยมึงหาเรื่องเหรอ
กู กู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 
หาเรื่องเหรอ
พี่พี่อย่ายิงผมพี่พี่อย่ายิงผมพี่ โง่โง่ชิบหายโง่ <laughs> ไอพี่อย่ายิงผมพี่ฮัลโหลพี่อย่ายิงผมดิ โง่ไอควาย <laughs> โง่ โง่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  อุ้ย
ขอโทษขอโทษ
เฮ้ยขอโทษไรลงมาก่อนมาเคลียร์ก่อนเมื่อกี้ได้จอดทำไม ลงมาเคลียร์ก่อน ลงมาเคลียร์เดี๋ยวนี้นะ ผมเจอแล้ววัยรุ่นไฟน้ำนมจอดด้วยครับผมเป็นแอดมินนะผมเป็นแอดมิน ไม่งั้นผมจะแบนไอดีคุณนะครับ จอดด้วยครับ จอดด้วยครับจอดด้วยครับจอดด้วยครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จอดด้วยครับผมเป็นแอดมินนะเห็นด้วยเอา จี เอ็ม อ่ะ ไม่งั้นผมจะแบนไอดีคุณนะครับจอดด้วยครับลงรถด้วยครับ แล้วเมื่อกี้นี้
ผมยอมแล้วผมยอมแล้ว
เมื่อกี้นี้คุณจอดทำไมครับรถผมชนนะเมื่อกี้เนี่ย
ขอโทษขอโทษแล้ว
โอเคน่ารักมากเมื่อกี้คุณจอดทำไมเหรอ
ผมตกใจที่พี่เขาพุ่งมา
อ๋อตกใจโอเคครับขับรถดีๆนะเดี๋ยวส่งไปเกิดให้นะ ลาก่อน อุ้ยขอโทษครับ
Yo bro
โทษครับโทษครับคนไทยปะเนี่ย
What the fuck?
คนไทยปะครับเนี่ย อีผมเจอหลังตามตามล่าแน่ Fuck you man <laughs> มาแล้วจ้า เฮ้ยผมกี้คนต่างชาติว่ะไอ้ต่างคนต่างชาติไม่เอาผมแน่คนดู มาอยากวัดกับผมใช่ปะ มาอยากวัดกับผมใช่ปะ ตายตาย โอ้ sorry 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 โอ้ sorry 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 Chicken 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 เฮ้ยนึกว่าแอดมินวาร์ปมาตกใจหมด คลิปวิดีโอนี้น่าจะมีประมาณนี้ครับทุกคน ถ้าใครชอบนะครับอยากให้ทำอีกนะครับก็ฝากกดติดตามและกดไลค์เยอะๆกันนะครับ ขอสัก ห้าสิบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปนี้ด้วยนะครับ จะได้มี อี พี ต่อไปต่อนะครับ ก็อยากให้ทำคลิปอะไรต่อก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน แล้วเจอกัน
คุณน่ะนางเอก ผมนะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี